การเจริญสติในชีวิตประจำวัน ฝึกง่าย เห็นผลไว เจริญพร โยมผู้มีศรัทธา ในยุคสมัยที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบและสิ่งเร้ามากมาย การค้นหาความสงบสุขที่แท้จริง อาจดูเหมือนเป็นสิ่งที่ห่างไกล แต่แท้จริงแล้ว ความสงบสุขนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพียงแค่เราหันกลับมาสำรวจกายใจของตนเอง ด้วยการฝึกเจริญสติ การเจริญสติมิใช่เรื่องไกลตัว หรือต้องไปนั่งสมาธิในสถานที่อันสงบเงียบเท่านั้น แต่เราสามารถฝึกฝนได้ในทุกอิริยาบถทุกขณะจิต ในกิจวัตรประจำวันของเราเอง หากเราเข้าใจหลักการและนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ได้จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในชีวิตของเรา หลักธรรมพื้นฐาน สติปัฏฐานสี่ หัวใจสำคัญของการเจริญสติในชีวิตประจำวัน คือการทำความเข้าใจและน้อมนำหลักธรรมเรื่องสติปัฏฐานสี่มาปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่คือฐานอันเป็นที่ตั้งแห่งสติ หรือการตั้งสติกำหนดพิจารณาใน 4 ประการ ได้แก่ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาเห็นกายในกาย คือการกำหนดรู้กายตามความเป็นจริง ไม่ว่ากายนั้นจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม เช่น การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก การพิจารณาอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน การพิจารณาความไม่เที่ยงของกาย สกปรก หรือการแตกดับของกาย 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา คือการกำหนดรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา ความรู้สึกสบายใจ ทุกขเวทนา ความรู้สึกไม่สบายใจ หรืออทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ โดยรู้เท่าทันว่า เวทนาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ตั้งอยู่ชั่วคราว และบังคับบัญชาไม่ได้ 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาเห็นจิตในจิต คือการกำหนดรู้สภาพของจิตที่ปรากฏตามความเป็นจริง ไม่ว่าจิตนั้นจะเป็นกุศล ดีงาม หรืออกุศล ชั่วร้าย เป็นราคะ ความโกรธ โมหะ ความหลง หรือจิตที่สงบ ผ่องใส หรือขุ่นมัว 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การพิจารณาเห็นปรากฏการณ์ทางจิตใจที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นธรรมที่เป็นกุศล อกุศล นิวรณ์ห้า เครื่องกั้นกุศลธรรม ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อายตนะหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และโพชฌงค์เจ็ด องค์แห่งการตรัสรู้ ความหมายและที่มา สติในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงการระลึกได้ การไม่ลืม การระลึกถึงสิ่งที่ควรระลึก หรือการรู้ตัวอยู่เสมอ สติเป็นเหมือนประตูของจิตที่คอยสอดส่องดูแล ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีงามเข้ามา หรือสิ่งที่ดีงามให้หลุดลอยไป เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถรู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด และการกระทำของตนเองได้ สติปัฏฐานสี่เป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในพระสูตรสำคัญ คือ มหาสติปัฏฐานสูตร อันเป็นสูตรที่ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเจริญสติ เพื่อความหลุดพ้นจากกองทุกข์ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ธรรมเทศนาอันเอก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหลักธรรมนี้มีความสำคัญยิ่งยวดต่อการดำเนินชีวิตอันประเสริฐ การฝึกสติปัฏฐานสี่ไม่ใช่การบังคับจิตใจให้เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่การสังเกตและรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เปรียบเสมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สังเกตปรากฏการณ์ต่างๆ ด้วยความเป็นกลาง ด้วยความอดทน และด้วยความไม่ตัดสิน เมื่อเราฝึกเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ จิตใจของเราจะค่อยๆ ชำระกิเลสออกไปทีละน้อย และจะเกิดปัญญาเห็นแจ้งในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การนำสติปัฏฐานสี่มาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราเริ่มจากการมีสติในแต่ละขณะ ดังนี้ กายานุปัสสนา การพิจารณากาย การตื่นนอน ก่อนจะลุกจากที่นอน ลองกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกสักครู่ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย การยืดเส้นยืดสาย การอาบน้ำแปรงฟัน รู้สึกถึงสัมผัสของน้ำอุ่นที่กระทบผิวหนัง ความเย็นของยาสีฟัน รสชาติ สัมผัสขณะแปรงฟัน การรับประทานอาหาร เคี้ยวอย่างช้าๆ รับรู้รสชาติ กลิ่น เนื้อสัมผัสของอาหารแต่ละคำ รู้สึกถึงการกลืน การเดิน รู้สึกถึงการยกเท้า การวางเท้า การก้าวเดินแต่ละก้าว การสัมผัสพื้น การทำงาน ทำงานอย่างมีสติ รู้สึกถึงการใช้มือ การเคลื่อนไหวของร่างกาย การมองเห็น การนอน ก่อนนอน กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อร่างกาย เวทนานุปัสสนา การพิจารณาความรู้สึก เมื่อรู้สึกสบายใจ รับรู้ความสุขนั้นอย่างอ่อนโยน รู้ว่ามันไม่เที่ยง เดี๋ยวก็จางหายไป เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ หงุดหงิด โกรธ เศร้า ให้ลองสังเกตมันอย่างเข้าใจ ตอนนี้กำลังรู้สึกโกรธ กำลังรู้สึกเสียใจ รู้สึกถึงอาการทางกายที่เกิดขึ้น เช่น หัวใจเต้นเร็ว หน้าอกตึงแน่น แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่ปรุงแต่งต่อ เมื่อรู้สึกเฉยเฉย